พี่น้อง อันนี้ก็ ลงมาทงครับ มา เบิ่งช่วงเย็นๆ ตะวันโพเพโพเพนะครับ นี่ก็ ปีใหม่นะครับ วันที่สามสิบเอ็ด ผมก็ย่างเข้ามาเบิ่งครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้มา บ้านเจ้าของหลายปีแล้วครับอิหยังก็เปลี่ยนแปลงไปหลาย นี่ก็ได้ปั่นรถถีบมา เปลี่ยนแปลงไปหลายครับ ช่วงนี้ก็ จะห้าโมงครึ่งนะครับ จะห้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นผมก็ต้องเดินทางกลับ ไปเชียงรายแล้วครับ ก็สิได้มากับพู้นครับ ปีหน้ามาพ้อกันอีก เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะแยะสำหรับตัวผมนะครับ อ่าทางไทบ้านไผ่นะครับ ไทบ้านไผ่ ไทอุบลมาพ้อ ก็ทักทายกันได้นะครับ ไผพอยังจำทางได้ครับ เปลี่ยนแปลงไปหลายนะครับเนาะ แต่พอยังคุ้นๆทางแยกนี้บ่ครับ ทางที่ไปหนองม่วง อันนี้ทางไป บ้าน ผักบุ้ง สมัยก่อนก็ไปยากอยู่ครับเดี๋ยวนี้ก็พอไปได้อยู่ครับ แต่พอจำได้แหน่ อ้าย พอจำได้นะครับผม ผมบอกมาถกล่าวกันได้นะครับ พี่น้องครับ นี่ก็ใกล้โพเพละเดี๋ยวกลับบ้านกันครับ